ก็ใกล้เข้ามาทุกทีนะครับสำหรับคู่มวยหยุดโลกอย่างตะวันฉาย พี เค แสนชัยมวยไทยยิมนะครับก็มีคิวที่จะป้องกันแชมป์โลกนะครับมวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวทนะครับกับคู่ปรับเก่านะครับนั่นก็คือโจณัฐวุฒินะครับซึ่งคู่นี้นะครับจะชกกันในรายการศึกวันหนึ่งหกเจ็ดนะครับจะชกกันในวันที่แปดมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับณ Impact Arena นะครับนอกเหนือจากตะวันฉายและโจแล้วนะครับก็ยังมีรถถังร่วมรายการนี้ด้วยนะครับแต่เป็นที่น่าเสียดายนะครับสแตมแฟร์เทคนี่ก็มีอาการบาดเจ็บนะครับก็เลยทำให้ต้องถอนชกไปนะครับก็ถือว่าน่าเสียดายนะครับก็เป็นกำลังใจให้สแตมนะครับแต่นะครับคู่ของตะวันฉายและโจนะครับยังอยู่ในรายการนี้นะครับเรียกได้ว่าไม่ไปไหนนะครับยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆทั้งสิ้นนะครับไฟนี้ถือว่าเป็นไฟล้างตานะครับเพราะทั้งคู่นี่ก็ประทะฝีมือกันมาแล้วนะครับเรียกได้ว่าได้ชิมฝีมือได้ลิ้มลองรสของแข้งของหมัดทั้งคู่แล้วนะครับก็ในอดีตนี่ก็เป็นทางด้านตะวันฉายนะครับก็ชนะมาได้นะครับชนิดที่ว่าสูสีมากๆนะครับแต่วันนั้นนะครับก็เป็นการชกในกติกาคิกบ็อกซิ่งและโจณัฐวุฒิเองนะครับก็มาแทนแบบกระทันหันด้วยนะครับมีเวลาซ้อมเพียงแค่ สามสี่ วันเท่านั้นนะครับแต่ก็สู้กันได้สนุกมากๆนะครับวันนั้นก็เรียกได้ว่าแฟนมวยบางคนนี่ก็มองว่าโจนี่ก็น่าจะชนะตะวันฉายได้เช่นกันนะครับคราวนี้นะครับบอสชาตรีก็เลยจัดให้นะครับให้คู่นี้มาเจอกันนะครับแต่เจอกันในกติกามวยไทยนะครับเอาให้หายคาใจเลยก็ว่าได้นะครับผลโหวตของ ไอ จี วัน Championship นะครับใน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ก็แฟนมวยส่วนใหญ่นี่ก็เทใจไปทางด้านตะวันฉายนะครับถึง แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยก็ว่าได้นะครับเรียกได้ว่าเกือบเกือบร้อยนะครับส่วนอีก สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือนี่ก็มีแบ่งมาให้โจณัฐวุฒิบ้างนะครับแต่ถึงแม้ว่าโจณัฐวุฒินะครับจะได้เพียงแค่ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ตามนะครับแต่เจ้าตัวนี้ไม่ได้สนนะครับไม่ได้หวั่นอะไรเลยนะครับไฟนี้มีเวลาเตรียมตัวมีเวลาฟิตซ้อมร่างกายในเรียกว่ายาวนานนะครับไฟนี้เรียกว่าเตรียมหมัดเตรียมศอกเตรียมแข้งนะครับมาเพื่อที่จะสู้กับตะวันฉายนะครับถึงแม้หลายคนมองว่าเขาเป็นรองตะวันฉายก็ตามนะครับอาจจะโดนตะวันฉายล่อเป้าหรืออาจจะโดนตะวันฉายน็อกก็ตามนะครับแต่โจณัฐวุฒินะครับไม่หวั่นนะครับยิ่งเป็นรองยิ่งชกสบายนะครับไฟนี้ก็เรียกได้ว่าระฆังดังนี่ก็เตรียมเดินหน้าฆ่าลูกเดียวนะครับไม่ว่าผลจะแพ้หรือชนะนะครับเจ้าตัวนี้ก็บอกนะครับว่าไฟนี้จะสู้ให้สนุกให้ถูกใจแฟนมวยนะครับให้สมกับที่แฟนมวยรอชมนะครับไม่ว่าผลจะแพ้หรือชนะก็ใส่เต็มที่แน่นอนนะครับก็ถึงเขาจะได้ผลโหวตเพียงแค่ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ตามนะครับแต่ในเรื่องกระดูกชั่วโมงบินนี่เขาไม่ได้เป็นสองรองตะวันฉายนะครับรอดูนะครับว่าในวันที่แปดนะครับโจนี่จะสามารถลบคำสบประมาทได้หรือไม่นะครับส่วนตะวันฉายเองนะครับสาเหตุที่ได้รับ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นี่ก็ ต้องยกเครดิตให้เขานะครับเขาเป็นแชมป์โลกนะครับที่สำคัญนะครับก็เป็นมวยที่หนุ่มนะครับและก็มีความสดกำลังร้อนแรงนะครับถ้าม้านี่ก็เป็นม้าแบบช่วงกำลังคึกขนองนะครับชั่วโมงนี้ดูว่าตะวันฉายนะครับจะสามารถป้องกันแชมป์ได้หรือไม่นะครับไฟนี้แต่เจ้าตัวนะครับก็ยืนยันนะครับว่าไฟนี้เข็มขัดต้องอยู่ที่เดิมแน่นอนนะครับและเขาต้องชนะเท่านั้นนะครับจะแพ้ไม่ได้นะครับเพราะเขานี่ก็มีเป้าหมายต่อไปก็อยากที่จะไปชิงเข็มขัดแชมป์โลก คิกบ็อกซิ่งกับชิงกิสอัลลาซอฟเหมือนกันนะครับแต่นะครับเขาก็ต้องผ่านไฟต์นี้ไปให้ได้ก่อนนะครับแน่นอนนะครับถ้าเขาผ่านไฟต์นี้ไปได้นี่เขาก็มีโอกาสที่จะได้รับเงินค่าตัว สิบ ล้านบาทก็เป็นได้นะครับอันนี้ก็บอกไม่ถูกเหมือนกันนะครับก็ต้องรอดูนะครับดูว่าตะวันฉายเองนะครับในกติกามวยไทยนะครับเขาก็บอกว่าเขาถนัดนะครับดูว่าเขาจะสามารถสกัดนะครับรุ่นพี่อย่างโจ ณัฐวุฒิได้หรือไม่นะครับคู่นี้นะครับแฟนมวยรักใครชอบใครก็คอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับก็หากมีข่าวสารนะครับเกี่ยวกับแวดวงกีฬามวยไทยนะครับเราก็จะมาอัปเดตข่าวสารให้แฟนมวยได้รับชมรับฟังนะครับหากข้อมูลนะครับผิดพลาดประการใดนะครับก็ต้องขออภัยแฟนมวยไว้ด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานเราด้วยนะครับผมครับอย่าลืมนะครับเช็คผลการแข่งขันตารางการแข่งขันข่าวสารเกี่ยวกับแวดวงกีฬามวยไทยเพื่อนเพื่อนแอดไลน์มาที่ แอท ที เอ จี ยี่สิบสี่ นะครับฝากไว้ด้วยครับ